หงอคง ยืนท้าทายบนยอดเขา แสงอรุณส่องพลังตื่นขึ้นในตัวเขา พลังศิลาถูกปลุก หงอคงระเบิดพลังกลางวงยันโบราณ อาจารย์ปรากฏจากแสงสวรรค์ เฝ้าดูหงอคงอย่างสงบ ทั้งสองยืนประจันหน้า แสงพลังตัดกันกลางหุบเขา พลังสายฟ้าทะลุอกหงอคง เปิดผนึกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้า หงอคงคุกเข่าพร้อมคำราม พลังไฟหมุนวนอย่างเกรี้ยวกราด มังกรน้ำโอบล้อม หงอคงรวมพลังขั้นถัดไป ลม พลังสายฟ้า พายุหมุน หงอคงเปิดวงยันครบสมบูรณ์ หงอคงทะยานขึ้นฟ้า แรงปะทะสั่นสะเทือนผาหินสองฝั่ง มังกรทองคู่รวมพลังล้อมหงอคง เข้าสู่บททดสอบสุดท้าย อาจารย์วางมือบนศีรษะ หงอคงรับพรแห่งผู้พิทักษ์ ทั้งสองยืนบนยอดเขา แสงสวรรค์เปิดตำนานใหม่ของหงอคง
ครูให้เพียงประตู แต่ศิษย์ต้องเป็นคนก้าวผ่านด้วยตัวเอง